สามแต้มนะ
Okay.
โอ้โหสามแต้มผีเข้าไป มันบอดเจ็ดแปดไปดิ โอ้โหแต้มเดียวเหมือนกันผีคอไป เอออะไรก็ได้ครับยกเว้นเก้านะโอ้โหมันบอดครับผม เราโอ้โหผีเข้าไป มันสามแต้มนะจะกินได้เปล่าสี่ห้ามาห้าแต้มครับ มันบอด สามสี่มา โอ้โหแต้มเดียวชิบหายผีเข้าไป
Just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องเซียนจ๋อง V.4 นะครับช่องที่จะสอนการอ่านเค้าไพ่และแนะนำเทคนิคบาคาร่าสูตรบาคาร่านะฮะหรือสำหรับมือใหม่นะครับใครที่ติดปัญหาตรงไหนไม่รู้จักเค้าไพ่หลักเค้าไพ่สามเกลอก็ทักเฟซส่วนตัวผมมาได้นะเฟซต้นน้อยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะฮะหรือใครที่สนใจเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับเป็นกลุ่ม Telegram นะฮะจะนำเล่นตั้งแต่ สิบโมงเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายสาม หกโมงเย็นและรอบสามทุ่มผมจะนำรอบหกโมงเย็นนะฮะเป็นแอดมินในกลุ่มนะครับในกลุ่มก็จะสอนการอ่านเค้าไพ่หลักเค้าไพ่สามเกลอแชร์เทคนิคบาคาร่านะฮะแชร์สูตรบาคาร่าด้วยและจะแจกรางวัลทุกวันที่หนึ่งของต้นเดือนด้วยนะครับห้าร้อยบาทห้ารางวัล หนึ่งพัน บาทหนึ่งรางวัลใครที่สนใจเข้ากลุ่มนำเล่นนะฮะก็ใต้คอมเมนต์ปักหมุดเลย สำหรับวันนี้นะฮะมี
Okay.
สมาชิกในช่อง YouTube นะฮะเขามาคอมเมนต์นะฮะว่าทุนสามร้อยควรเดินเงินแบบไหนให้มีกำไร หนึ่งพัน นะครับผมอ่าวันนี้ผมก็เลยมาด้วยทุนสามร้อยนะจะมาใช้เทคนิคการอ่านไพ่หลักและไพ่สามเกลอควบคู่กันไปนะ ไม้แรกครับขอตัดไปที่น้ำเงินเลยนะฮะ ตัดไปที่น้ำเงินหนึ่งร้อยนะผมจะเดินไม้ละร้อยก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าได้กำไรเพิ่มขึ้นมาผมจะค่อยลงไม้หนักนะฮะ ก็อยากเล่นเทคนิคให้ดูว่าทุนสามร้อยจะมีกำไรควรเดินเงินแบบไหนและใช้เทคนิคแบบไหนมาดูกันครับไม้แรกนะตัดไพ่หลักนะไพ่หลักเหมือนจะมาสี่ตัดสี่นะสี่ตัดหนึ่งตัดสี่นะครับแต่เราขอตัดไปที่น้ำเงินเลยนะไม้นี้ครับ สามแต้มนะ
Okay.
โอ้โหสามแต้มผีเข้าไป หวานเจี๊ยบครับมันบอดนะฮะโอ้โหถ้าเล่นตามไพ่หลักเมื่อกี้นะฮะต้องไปแดงนะครับ แต่เราขอตัดเขาไพ่หลักเลยนะอ่าไม้นี้ครับบวกมาหนึ่งร้อยรูปีครับผม มีอยู่สี่ร้อยแล้วนะ ทุนสามร้อยปั้นไปที่หลักพันเนี่ยโอ้โหต้องเล่นใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆ ต้องใจเย็นๆเลยนะ ไม้นี้ขอไปน้ำเงิน player ครับ หนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะผมจะเดินไม้ละร้อยก่อนนะครับ เผื่อมันเสียนะช่วงแรกๆเราควรเดินเงินระวังนะครับเพื่อนๆไม้นี้ผมตามไพ่ไม่ขีดนะครับไพ่ไม่ขีดมาในรูปแบบปิงปองนะ ช่วงแรกๆเราควรเล่นนะควรแบบเล่นให้ไม่ให้ผิดนะครับเพื่อนๆนะเดินเงินไม้ละร้อยอย่าให้มันพลาดนะ อ่ามาดูครับไม้ที่สองหน้าแปดครับผีเข้าไปคนสวย ป๊อกแปดนะอย่าชนนะ มันเจ็ดแต้มครับหวานเจี๊ยบครับบวกไปสองไม้ติดครับผม ทีนี้ตอนนี้เรามีทั้งหมดห้าร้อยแล้วนะ มีทั้งหมดห้าร้อยขาดอยู่ประมาณสักแปดร้อยนะ อ่ะไม้นี้ฮะ เขาไพ่เหมือนจะมาสาม สอง หนึ่งถ้าเล่นตามไพ่หลักเทคนิคที่ใช้ประจำนะครับสาม สอง หนึ่งครับไม้นี้ขอไปแดงแบงเกอร์ครับ อ่าตามไพ่ไม่ขีดด้วยไพ่ไม่ขีดมาในรูปแบบปิงปองให้ไปแดงด้วยครับ ไม้นี้ขอลงไปที่สองร้อยนะถ้าเสียก็ทบไปไม้ละสามร้อยสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆผมก็ฝากไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะใครอยากให้ผมเล่นเทคนิคไหนสูตรไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้นะหน้าหนึ่งครับผม มันบอดเจ็ดแปดไปดิ โอ้โหแต้มเดียวเหมือนกันผีคอไป เอออะไรก็ได้ครับยกเว้นเก้านะ <laughs> หวานเจี๊ยบครับผมถูกไปสามไม้ติดแล้วนะสำหรับทุนสามร้อยของเรา อ่าเห็นไหมมันมาสามร้อยแล้วนะเอ้ยทุนสามร้อยมาหลายร้อยแล้วนะเนี่ยตอนนี้อ่าบวกไปสามร้อยเก้าสิบบาทครับเพื่อนๆอ่าเขาไพ่มาสาม สอง หนึ่งนะเมื่อกี้พอมันออกสาม สอง หนึ่งมันชอบออกไพ่คู่ต่อนะ อ่าไม้นี้ขอไปแดงครับตามไพ่ทึบนะไพ่ทึบมาสามตัดสามเลยไปแดงแล้วก็ไพ่โปร่งด้วยไพ่โปร่งมาปิงปองครับ มานี้เราไม่ตามไพ่ไม่ขีดนะขอส่วนไพ่ไม่ขีดนะครับ มานี้ตามไพ่ทึบได้ไพ่โปร่งเพราะว่าสาม สอง หนึ่งมาแล้วมันจะชอบออกไพ่คู่หรือปิงปองคู่ต่อนะมาดูกันว่ามันจะมาหรือเปล่าครับ หน้าหนึ่งนะยังไงโอ้โหมันบอดครับผม เราโอ้โหผีเข้าไป มันสามแต้มนะจะกินได้เปล่าสี่ห้ามา โอ้โหบอดสนิทชิบหาย <laughs> บอดครับผมไม้นี้โอ้ย ลงหนักด้วยนะสองร้อยนะ เล่นบาคาร่าทุนน้อยต้องใจเย็นๆนะเพื่อนๆอย่าหัวร้อนนะแต่ไม้นี้ผมต้อง
Okay.
all in นะครับผม เราต้อง all in นะ ไม้นี้ อ่ะขอตามไพ่ไม่ขีดแล้วกันนะไพ่ไม่ขีดมาในรูปแบบปิงปองไม้นี้ไปแดงครับตามไพ่หลักด้วยไพ่หลักน่าจะมาปิงปองด้วยนะ ไม่คิดว่าน่าจะมาสองตัดหนึ่งน่าจะมาปิงปองครับ all in ครับไม้นี้สี่ร้อยเก้าสิบครับผมเทหน้าตักครับผมไม่เทไม่เติบโตไม่รวยนะ <laughs> มาดูกันไม้นี้ครับหมดก็ต้องพอนะ หมดก็ต้องมาปั้นใหม่นะครับ หน้าสองอ่ะยังไงมันบอดหกเจ็ดมา สามแต้มครับผีเข้าไป ขอบเออ สองสามมาได้หมดเลย หวานเจี๊ยบครับผมโอ้โหได้ไม้ทบนะ ได้ไม้ทบมานะครับเพื่อนๆไม้นี้ฮะ ตอนนี้เขาไพ่หลักมาในรูปแบบปิงปองนะ เขาไพ่มาในรูปแบบปิงปอง เดี๋ยวดูก่อนไม้นี้น่าลงฝั่งไหนนะครับเพื่อนๆอ่ะไม้นี้ครับขอไปแดงครับผม เราจะตามไพ่ไม้ขีดนะและไพ่ทึบ อ่าไพ่ไม้ขีดตอนนี้มาปิงปองครับไพ่ทึบก็จะมาในรูปแบบมังกรนะ สำหรับบางคนไม่เข้าใจเขาไพ่โปร่งเขาไพ่ทึบเขาไพ่ไม้ขีดดูตรงไหนนะไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้ได้นะครับเพื่อนๆผมแนะนำไว้ให้หมดแล้วนะไพ่โปร่งไพ่ทึบไพ่ไม้ขีดเขาเรียกว่าเขาไพ่มังกรเอ้ยเขาเรียกว่าไพ่สามเกลอไพ่มังกรว่างั้นพูดผิดขออภัย
Okay.
หน้าเก้าครับผมหน้าอย่างสวยนะดึงขอบมาผี โอ้โหห้าแต้มครับผีเข้าไป โอ้แม่งแปดหลังเลยอ่ะสามมาดิโอ้โหไม่ทันครับไม่ทันนะ แหมมันโดนเหยียบแต้มเดียวนะ ตอนนี้เข้าไพ่มาในรูปแบบปิงปองนะครับเพื่อนๆนะไหลมาสี่ไม้แล้วนะ ตอนแรกมาหนึ่ง สอง สามเฮ้ยสาม สอง หนึ่งแล้วก็ไหลปิงปองต่อนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูก่อนมานี้เข้าไพ่ไหนหน้าตาม อ่า หน้าตัดนะ ตามเขาไพ่โปร่งแล้วกันนะครับขอตัดนะทบไปไม้ละสี่ร้อยพอนะครับเพื่อนๆไพ่โปร่งมาสองตัดสองนะครับไม้นี้ก็สำหรับมือใหม่นะครับใครที่ไม่เคยลงสนามเล่นบาคาร่าเลยนะไม่เคยเล่นเลยนะครับแบบใหม่จ๋านะก็อยากแนะนำฮะทักเฟซส่วนตัวผมมาหรือเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับเป็นกลุ่ม Telegram จะสอนอ่านไพ่หลักไพ่สามเกลอนะครับผมถ้าเพื่อนๆเข้าไปในกลุ่มนะรับรองแบบขึ้นระดับ advance เลยนะเล่นเป็นเลยนะโอ้โหไม้นี้โดนแดกแม่งเอ้ยป๊อกเก้าเลยเหรอวะ โอ้โห ต้องทบอีกแล้วนะครับไม้นี้ต้อง all in นะ เดี๋ยวดูก่อนนะนาลงฝั่งไหนนะครับผม ตอนนี้เขาไพ่ไหลปิงปองนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าหน้าตัดหรือเปล่าครับผมดูก่อนนะ ไม้นี้ ขอตามไพ่ทึบแล้วกันนะ สามตัดห้าตัดสามนะอ่ะขอไหลปิงปองไปก่อนแล้วกันนะครับไม้นี้ครับออินนะ
Okay.
ก็สำหรับมือใหม่นะครับเพื่อนๆใครที่แบบไม่เข้าใจอะไรเลยก็เข้าไปในกลุ่มในเลแกรมนะครับเป็นกลุ่มนำเล่นจะสอนอ่านไพ่หลักไพ่สามเกลอสอนตั้งแต่แรกๆเลยนะจนเก่งระดับ advance ได้เลยนะครับเพื่อนๆใครที่สนใจนะก็ใต้คอมเมนต์ปักหมุดติดปัญหาตรงไหนก็ทักถามผมได้นะผมเป็นแอดมินในนั้นอยู่นะอ่ะเราสามแต้มครับมันห้านะหกเจ็ดมา โอ้โหห้าแต้มครับ เสมอครับไม้นี้ แหม เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ เราสามแต้มนะเกือบไม่รอดเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะไม้นี้น่าลงฝั่งไหนนะแต่ก็อยากตามไหลปิงปองอยู่นะ อยากตามไหลปิงปองอยู่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ ว่าเขาไพ่ตัวไหนจะน่าตามนะครับเพื่อนๆ เอ่อผมขอไปน้ำเงินเหมือนเดิมนะไหลปิงปองเหมือนเดิมแล้วกัน ตามไพ่ทึบด้วยไพ่ทึบจะมาในรูปแบบสามตัดห้าตัดสามนะครับ
Okay.
เลยไปน้ำเงินนะมาดูกันไม้นี้ฮะจะเข้าหรือเปล่า
Okay.
ของงามๆคนสวย หน้าแปดครับ ผีเข้าไป โอ้โห ป๊อกแปดอย่าชนนะ หวานเจี๊ยบ โอ้ย ไม้หนักซะด้วยนะ ใจเต้นตึบตับตึบตับเลยนะ ลุ้นแบบแต่ละไม้นะ บาคาร่าทุนสามร้อยนะครับ ต้องเล่นใจเย็นๆจริงๆนะ ตอนนี้มีกำไรอยู่สามร้อยกว่าบาทนะครับ มีกำไรอยู่สามร้อยกว่าบาท ไม้นี้ผมจะเทเลยแล้วกันนะครับ ไม่เทไม่เติบโตนะ <laughs> ไม่เทไม่เติบโตครับ ไม้นี้ขอตัดไพ่ปิงปองครับ ไปน้ำเงินเลย ออินเจ็ดร้อยสิบสองบาทนะ เจ็ดหนึ่งสองนะ ถ้าได้ไม้นี้พอนะ ก็จะได้กำไรประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย พอดีนะ ก็ประมาณนี้นะครับ
Okay.
เทคนิคการเดินเงินนะ ทุนสามร้อยควรเดินเงินยังไงนะฮะ ตอนแรกก็ลงไม้ละร้อยไปก่อนนะครับ ถ้าเสียก็ค่อยทบไม้ละสองร้อยหรือทบออินเลยนะ ก็ทบออินนั่นแหละ เพราะมันสามร้อยนะ อ่ะ ยังไง โอ้โห แดกเฉยครับไม้นี้แม่งมันบอดนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนเทคนิคการเดินเงินนะฮะ บาคาร่าทุนน้อยทุนสามร้อยก็ควรเดินเงินประมาณนี้นะฮะ ไม้ไหนเรามั่นใจเราก็เทนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่เทไม่เติบโตนะ โอเค ก็พอเลยแล้วกันนะครับ วางด้วยทุนสามร้อยบวกไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะฮะ ก็บาคาร่าทุนน้อยไม่อย่าไปตั้งเป้าเยอะมากนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ได้นะครับเพื่อนๆ โอเค ก็ฝากช่องผมไปด้วยแล้วกันนะครับ เซียนจ๋อง V.4 ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ